วงจรสี วงจรสีมีทั้งหมดสามขั้นด้วยกันครับ สีขั้นที่หนึ่ง หรือเรียกว่าแม่สีก็ได้นะครับ มีอยู่ด้วยกันสามสี น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่ามีสีอะไรบ้าง ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนั่นเองล่ะครับ โดยที่สีแดงนี้พี่สิงโตจะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับพวกผักและผลไม้ น้องๆลองทายกันดูนะครับ เช่น มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ และพริกนั่นเองครับ ส่วนสีเหลือง พี่สิงโตจะขอยกตัวอย่างเป็นดอกไม้นะครับ เช่น ดอกทานตะวัน ดอกดาวเรือง และมีอะไรบ้างนะ สีสุดท้าย สีน้ำเงิน ถ้าพูดถึงสีนี้ น้องๆจะนึกถึงอะไรกันบ้างนะ ถ้าเป็นพี่สิงโตแล้ว พี่สิงโตจะนึกถึงปากกาเป็นอย่างแรกเลย เพราะน้องๆต้องใช้กันทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้น้องๆจำกันได้หรือยังครับ ต่อไปจะเป็นสีขั้นที่สองครับ หมายถึงสีที่เกิดขึ้นจากสีขั้นที่หนึ่ง นั่นก็ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน นำมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ จะทำให้เกิดสีใหม่สามสี ได้แก่ สีแดงผสมกับสีเหลืองเป็น สีส้ม สีแดงผสมกับสีน้ำเงิน เป็น สีม่วง สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน เป็น สีเขียวนั่นเองล่ะครับ สีส้ม ถ้าน้องๆเห็นสีส้มแล้ว น้องๆจะนึกถึงอะไรกันบ้างครับ มีส้มแล้วก็แครอทนั่นเอง สีม่วง พี่สิงโตเห็นแล้วคิดว่าน่าจะเป็น องุ่นนะครับ ส่วนสีเขียวมีอะไรบ้างนะ พี่สิงโตอยากให้น้องๆนึกภาพเป็นแอปเปิลเขียวนะครับ คราวนี้เราก็ได้รู้จักกับสีขั้นที่หนึ่งและสีขั้นที่สองไปแล้วใช่ไหมล่ะครับน้องๆ ต่อไปเป็นการผสมสีโดยการเอาสีขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองมาผสมกันจนเกิดเป็นสีขั้นที่สามนั่นเองล่ะครับ น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีสีอะไรกันบ้าง สีขั้นที่สามคือสีที่เกิดขึ้นจากสีขั้นที่หนึ่ง ได้แก่ สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน มาผสมกับสีขั้นที่สองนั่นก็คือสีส้ม สีม่วงและสีเขียว ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ จะได้สีเพิ่มอีกตั้งหกสีด้วยกันนั่นก็คือ สีแดงผสมกับสีส้มได้เป็น สีส้มแดง สีเหลืองผสมกับสีส้มได้เป็น สีส้มเหลือง สีเหลืองผสมกับสีเขียวได้เป็น สีเขียวเหลือง สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวได้เป็น สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงได้เป็นสี ม่วงน้ำเงิน และสีสุดท้ายสีแดงผสมกับสีม่วงได้เป็น สีม่วงแดงครับผม เอาละครับทั้งหมดนี้คือเรื่องของวงจรสี เราจะมาดูภาพรวมของสีกันนะครับตามวงจรสีนี้เลย แม่สีขั้นที่หนึ่ง แม่สีขั้นที่สอง และแม่สีขั้นที่สาม นี่คือทั้งหมดของวงจรสีซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสิบสองสีนั่นเองแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกับการผสมสีของแต่ละขั้น เห็นไหมล่ะครับว่ามันไม่ได้ยากเลย เรามาต่อกันที่วรรณะของสีกันเลยดีกว่าครับ วรรณะสี วรรณะสีคือสีที่ให้ความรู้สึกร้อนหรือเย็น ซึ่งในวงจรสีจะมีสีร้อนทั้งหมดเจ็ดสีและสีเย็นทั้งหมดเจ็ดสีโดยแบ่งที่สีม่วงกับสีเหลืองที่เป็นได้ทั้งสองวรรณะนะครับโดยวรรณะสีมีสองวรรณะด้วยกันครับนั่นคือ วรรณะสีอุ่น หรือเรียกอีกอย่างว่าโทนร้อน ประกอบด้วยสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วง ซึ่งให้ความรู้สึกตื่นตา มีพลัง อบอุ่น สนุกสนาน และดึงดูดความสนใจได้ดี ดังตัวอย่างในภาพนี้นะครับ ภาพแรกให้ความรู้สึกถึงความสดใส ร่าเริง และร้อนแรง ภาพที่สอง ดอกไม้ดอกนี้ดูมีพลัง และให้ความรู้สึกเร่าร้อนดังเปลวไฟเลยล่ะครับ ภาพที่สาม คือหุ่นยนต์ที่ดูแข็งแกร่งและมีพลังน่าตื่นตาตื่นใจ และภาพสุดท้ายนี้น้องๆคิดว่าให้ความรู้สึกอะไรกันบ้างเอ่ยพี่สิงโตรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น แสงที่ให้ความร้อนแรง วรรณะสีเย็น ประกอบด้วย สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วง ให้ความรู้สึกสุภาพ สดใส ร่มเย็น สงบ โดดเดี่ยว ลึกลับ เยือกเย็น ดังตัวอย่างในภาพนี้นะครับ ภาพแรก รู้สึกได้ถึงความสดใสกระปี้กระเป๋าของบรรยากาศ ภาพที่สอง รู้สึกถึงความโดดเดี่ยว ความเหงา ภายใต้ความเงียบครับ ภาพที่สาม ให้ความรู้สึกเย็น หนาว และเงียบเหงาครับ ภาพที่สี่ ภาพนี้ให้ความรู้สึกเงียบ สงบ เยือกเย็น และภาพสุดท้าย น้องๆ ลองทายกันดูนะครับว่าให้ความรู้สึกอะไรกันบ้างเอ่ยพี่สิงโตคิดว่าภาพนี้รู้สึกถึงความเงียบท่ามกลางป่า ดวงจันทร์ที่ส่องแสงลงมานี้ยิ่งทำให้รู้สึกว่าลึกลับอีกด้วยล่ะครับ เอาละครับ ในเมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องราวของวรรณะสีกันแล้ว เราลองมาเปรียบเทียบทั้งสองวรรณะกันดูนะครับ ดังตัวอย่างในภาพนี้ น้องๆ เห็นถึงความแตกต่างของสีกันไหมครับ สีโทนร้อนให้ความรู้สึกรุ่มร้อนเหมือนไฟเลยล่ะครับ ส่วนสีโทนเย็นนั้นให้ความรู้สึกเย็นและสงบ น้องๆคิดเหมือนพี่สิงโตกันไหมล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆกับการเรียนรู้เรื่องวงจรสีและวรรณสี พี่สิงโตหวังว่าน้องๆจะเข้าใจในบทเรียนนี้นะครับ